ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ยานาอยากพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงเห็นความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แม้โลกจะดูเหมือนอำนาจชนะก็ตาม เรื่องของนาโบธในยิสราเอลอาจดูเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งของคนธรรมดาที่เสียที่ดินและชีวิตให้กับอำนาจกษัตริย์ แต่พระคัมภีร์จงใจบันทึกอย่างละเอียด เพราะอยากให้เราเห็นว่าพระเจ้ามิได้เมินเฉยต่อเสียงของผู้ถูกเหยียบย่ำ อาหับต้องการสวนองุ่นเพื่อความสะดวกของตน นาโบธปฏิเสธด้วยเหตุผลที่หยั่งรากลึกในธรรมบัญญัติ ที่ดินเป็นมรดกศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้ามอบให้ครอบครัว แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นกลับถูกทำให้ไร้ค่าในสายตาผู้ถืออำนาจ เยเซเบลเขียนจดหมายใส่ร้ายวางแผนฆ่าโดยใช้ระบบศาสนาเป็นเครื่องมือ นาโบธถูกขว้างหินจนตายไม่มีใครปกป้อง แต่ทันทีที่อาหับไปยึดสวน พระเจ้าตรัสกับเอลียาให้ไปยืนอยู่ต่อหน้าเขา พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้ความเงียบนั้นครอบงำ พระองค์ส่งคำพูดตรงไปหาคนที่คิดว่าตนชนะ และประกาศว่าความอยุติธรรมจะไม่คงอยู่ตลอดไป ที่ลึกกว่านั้นคือ พระเจ้าทรงมองทั้งผู้ถูกกดขี่และผู้กดขี่ในเวลาเดียวกัน พระองค์ไม่เพิกเฉยต่อเลือดของนาโบธ แต่เมื่ออาหับได้ยินคำตัดสิน เขากลับถ่อมใจ ฉีกเสื้ออดอาหารใส่ผ้ากระสอบ พระเจ้าจึงตรัสว่า เพราะเขาถ่อมใจ พระองค์จะเลื่อนการพิพากษาไปสู่รุ่นลูก นี่ไม่ใช่การลบล้างโทษ แต่คือการเผยให้เห็นว่าพระเจ้าเต็มไปด้วยพระเมตตาต่อผู้ที่กลับใจจริงแม้เขาจะเคยทำชั่วใหญ่หลวง ในโลกที่เรามักเห็นอำนาจเอาชนะความถูกต้อง เรื่องนี้เตือนว่าพระเจ้ามิได้หลับไหล ความอยุติธรรมอาจดูเงียบ แต่พระเจ้าทรงเห็นและพระองค์ทรงส่งเสียงออกไปในเวลาของพระองค์เอง สำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะเหมือนนาโบธ เสียสิทธิ์ถูกทำร้ายอย่างไม่ยุติธรรม จงรู้ว่าพระเจ้าทรงเห็นแม้คนอื่นไม่เห็น พระองค์ไม่เงียบ ขณะเดียวกันความเงียบของพระองค์ก็ไม่ใช่การเพิกเฉย แต่เป็นการรอเวลาอันยุติธรรมและพระเมตตาในแบบของพระองค์สำหรับผู้ที่อยู่ในอำนาจหรืออาจเคยกดทับคนอื่น เรื่องนี้ยังคงเตือนว่าพระเจ้าให้โอกาสกลับใจเสมอ แต่โอกาสนั้นไม่คงอยู่ตลอดไป การถ่อมใจทันทีเมื่อได้ยินคำเตือน คือหนทางเดียวที่จะเจอพระเมตตา พระเจ้าของนาโบธคือพระเจ้าของเราในวันนี้ ผู้ไม่เงียบต่อความอยุติธรรม ผู้ยังเรียกคนบาปให้กลับใจ และผู้จับตามองทั้งคนเล็กและคนใหญ่ด้วยสายตาเดียวกัน สายตาแห่งความจริงและความเมตตา บางทีคืนนี้สิ่งที่เราได้ยินไม่ใช่แค่เรื่องราวเก่า แต่คือเสียงเรียกให้เราซื่อสัตย์กับสิ่งที่พระเจ้าวางไว้ในมือของเรา ไม่เอาเปรียบ ไม่ใช้กำลังเหนือคนที่อ่อนแอกว่า และถ้าเราเคยทำผิด พระองค์ยังเปิดทางให้กลับใจและเริ่มใหม่ พระเจ้าผู้ไม่เงียบเมื่อเลือดของนาโบธหลั่งบนดิน คือพระองค์เดียวกันที่ไม่เงียบเมื่อคุณร้องไห้ในความเจ็บปวดเสมอ